สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็มาพบกันที่แปลงผักหลังบ้านกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนนะคะมาดูแลต้นผักบุ้งค่ะ ก็เป็นแปลงผักบุ้งจีนที่เกิดได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ วันนี้จะมาทำการพรวนดินค่ะ เพราะว่า เราได้ผสมปุ๋ยคอกไปตอนที่ปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็โรยด้วยแกลบ คราวนี้ในแปลงผักเราก็มีปุ๋ยพอสมควรนะคะ เป็นปุ๋ยคอกที่พอที่จะดูแล จนต้นผักบุ้งเราโตนะคะ คราวนี้เราจะไม่ได้มาใส่ปุ๋ยนะคะ ทุกคนก็จะพาจะชวนทุกคนนะคะมาพรวนดินอย่างเดียวค่ะ วิธีการพรวนดินผักบุ้งจีนที่ทำอยู่นะคะ ก็ไม่ยากค่ะทุกคน ก็ผักบุ้งจีนที่ปลูกไปนะคะ จะปลูกแบบขีดเส้นไปค่ะ ก็จะมีระยะความห่างระหว่างแถวค่ะทุกคน เราก็จะทำการ พรวนตรงกลางแบบนี้ค่ะ เพื่อที่จะให้รากเขา ดูดซึม ธาตุอาหารที่เราผสมไปในดินได้ดีนะคะ แล้วก็ทำให้ดินไม่แน่นนะคะ แล้วก็ ให้ดินอ่อนตัวร่วนซุยดีด้วยค่ะ นี่นะคะทุกคนคือ วิธีการพรวนดิน ในแบบฉบับของตัวเองค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆลองลองไปทำดูนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้พรวนดิน ก็จะใช้เสียมเล็กๆก็ได้ค่ะ อันนี้จะเป็น ที่สำหรับ ตักดินก็ได้นะคะ นี่นะคะ ใช้ปลูกผักก็ได้นะคะ อันนี้ซื้อมาจากร้าน ยี่สิบบาทค่ะทุกคน แข็งแรงมากเลยนะคะ ก็ใช้สารพัดประโยชน์ค่ะ นี่นะคะ ผักบุ้งจีน ที่เราปลูกไว้ค่ะ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยแล้วล่ะค่ะงวดนี้ เพราะว่าผสมไปในแปลงเรียบร้อยแล้ว หรือใครอยากจะใส่ปุ๋ยคอกขี้ไก่อะไรก็ใส่ได้นะคะ ไม่มีข้อห้าม แต่อันนี้ ไม่ต้องใส่แล้วค่ะทุกคน เพราะว่าเราผสมไปในดินปลูกเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็จะชวนเพื่อนๆมาพรวนดินรดน้ำผักบุ้งจีนค่ะ ดูแลผักบุ้งจีนกันแบบ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็ปลูกกินเองค่ะทุกคนไม่ได้ปลูกไว้จำหน่าย เลยนะคะ เพราะว่า มีแปลงเดียวแค่นี้นะค่ะ เอาไว้กินเอง นอกนั้นก็จะเป็นพวก ผักอย่างอื่นค่ะ ผักบุ้งจีนนี่คงจะได้กินก่อนปีใหม่นะคะ ส่วนผักอย่างอื่น น่าจะเป็นปีใหม่ค่ะ เพราะว่าผักอย่างอื่นนี่ใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ในการเจริญเติบโต ผักบุ้งจีนนี่จะสิบ สิบกว่าวันก็เก็บกินได้แล้วค่ะ นี่เราก็ถอนหญ้าไปด้วยเลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ เราก็ถอนเป็นหญ้าไปด้วยนะคะ พรวนแบบง่ายๆเลยค่ะ ยังไม่มีใบจริงเลยนะคะทุกคน ตอนปลูกก็ผสมปุ๋ยคอกไปค่ะ ปุ๋ยคอกอย่างเดียวเลยนะคะ ปุ๋ยมูลวัวมูลหมูนะคะ หรือขี้ไก่ก็ได้ค่ะ อันนี้จะใส่เป็นขี้วัวอย่างเดียวนะคะเพื่อนๆ แล้วก็โรยด้วยแกบใหม่ค่ะ แกบจากโรงสีนี่นะคะ เราก็ไปขอเขามาได้ค่ะทุกคน เขาไม่ห่วงนะคะ เจอหญ้าอีกแล้วค่ะทุกคน ต้นหญ้านะคะ ส่วนมากจะเป็นคล้ายๆพวกหญ้าแห้วหมูนะคะ ดินไม่ค่อยแข็งสักเท่าไหร่ละค่ะ เพราะว่าตอนทำแปลงก็ ใช้ขี้วัวใส่ก็สามารถทำให้ดินอ่อนตัว ร่วนซุยขึ้นเยอะนะคะ ตอนแรกก็ดินแข็งอยู่เหมือนกันค่ะ นี่ค่ะทุกคน พรวนดินเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรา ไปเอาน้ำมาลดกันดีกว่านะคะ ไปค่ะทุกคน ไปเอาน้ำมาลดผักบุ้งจีนกันดีกว่าค่ะ งามดีไหมคะ เดี๋ยวเอาพั่วไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ มาแล้วค่ะทุกคน เตรียมน้ำมาลดผักบุ้งจีนแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลดน้ำเป็นขั้นตอนสุดท้ายกันเลยนะคะ หลังจากที่พรวนดินนะคะทุกคน นี่เราปลูกไว้กินในครัวเรือนนะคะ เราปลูกแค่แปลงประมาณนี้ก็พอกินค่ะ นี่นะคะ รดประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ไม่ต้องให้ชื้นแฉะจนเกินไปนะคะ ประมาณนี้กำลังดีค่ะทุกคน คลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูแลผักบุ้งจีนเล็กๆน้อยๆนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์บ้างก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามและรับชมนะคะ แล้วก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและแวะทักทายกันได้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ